สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้นะครับอยู่ที่บ้านหนองเหล็กนะครับ บ้านหนองเหล็กตำบลหนองไฮ อำเภอสำโรงจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งงัว บ้านๆนะครับเป็นงัวที่ กำลังพัฒนานะครับ ก็หลายโตเลยนะครับสำหรับคอกนี้นะครับนี่นับได้กันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดโตคอกนี่นะครับพี่น้องนะครับเป็นคอกน้อยๆนะครับแต่ว่า เบิ่งเพิ่นเลี้ยงแล้วกะ สะอาดสะอ้านดีเนาะนะครับมีร่างให้ อาหารนะครับนี่นะครับ มีร่างให้อาหารนะครับ แล้วก็มี โรงเรือนถือว่ามาตรฐานเลยนะครับ กันแมงได้นะครับกันฝน กันลมกันแดดนะครับ หญ้าสดกับบื้ยขนมาเป็นรถบรรทุกเลยพี่น้องนะครับเบิ่งติล่ะ ขนมาเป็น <laughs> ขนมาเป็นรถบรรทุกว่าซั่นแม่นตัวเนาะกับบรรทุกหญ้ามากคือกันเนาะนะครับนี่นะครับ อยู่บ้านหนองเหล็กนะครับอยู่กับเจ้าของเพิ่นพอดีนะครับนี่ จริงๆนี่มี มี เอฟ ซี มีพี่น้องเฮานะครับอยากให้มาถ่ายอยู่ ฟาร์มบ้านหนองเหล็กนะครับแต่ว่า ผมติดต่อกับเจ้าของฟาร์มนะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทั้ง ชลบุรีนะครับเพิ่นบ่สะดวก ให้เข้าไปถ่ายนะครับ บ่ได้เข้าไปบ่ได้เข้าไปถ่ายฟาร์มบรามันนะครับก็เลย มาถ่ายงัว ฟาร์มชาวบ้านนะครับนี่นะครับเจ้าของเพิ่นกะกำลังเลี้ยงลูกอยู่พอดี <laughs> สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะชื่อ
นางสาวนิดค่ะ
นิดเนาะ
จ้า
ชื่อนิดน้องนิดอยู่บ้านหนองเหล็กเนาะ
จ้า
เลี้ยงงัวจักตัวนี่
สิบเจ็ดสิบแปดตัวจ้ะ
สิบเจ็ดสิบแปดตัว มีเฉพาะ อยู่นี่บ่หรือหรืออยู่ในคอกน้อยกับแมน
มีแต่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่อันคอกน้อยบ่แมนเนาะ
ตัวนั้นของของพี่สาว
โอ้ของพี่สาวนะครับ
จ้า
โอ้เลี้ยงงัวมาจากปีแล้วนี่
จักสิว่าจักปีเลี้ยงมาหลายปีแล้ว
เลี้ยงมาหลายปีแล้ว ป้าด
ห้าปีสี่ปีห้าปีแล้ว
สี่ปีห้าปี
จ้า
สี่ปีห้าปีนี่ เอ่อ เฮาไปหาซื้อมาเลี้ยงบ่ตอนนั้นหรือจังใด
จ้าไปหาซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยง
โอ้ไปซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยง
จ้า
สี่ห้าปีตอนนั้นงัวแพงบ่
แพงค่ะ ตัวละหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ฮะ
ตัวละหกเจ็ดหมื่นแม่นี่
แม่พันธุ์บ่
จ้า
โตโตใดแม่เข้ามันหกหมื่น
แม่มันนั่นตัวละหกหมื่นเจ็ดหมื่นน่ะแม่ดำดำ
โอ้แม่
ค่ะ แม่แรกมันเลย
ดำดำ นั่นแม่แรกเลยเห็นมั้
จ้า ซื้อมาแม่แรกแม่หนึ่ง
โอ้นั่นหกหมื่นบ่ห้าปีที่แล้ว
จ้า จ้า แต่กี้งัวมันแพง
โอ้ แล้วมีตัวใดอีกที่ที่ที่นำมา
ตัวนี้ก็แม่หนึ่งซื้อมาอีกแม่หนึ่งนี่ตัวนี้
ซื้อมาเป็นแม่ ตัวใดตัวใด
นี่ตัวคอลายๆจ้ะ
คอโอ้นี่คอไล่ๆนี่โค้งใหญ่ตัวละนี่นี่นี่โค้งใหญ่อยู่นี่นะครับนี่นี่อ่าจักปีแล้วซื้อมา
จ้า จ้า ซื้อมาพร้อมกันจ้ะ
เอาซื้อมาพร้อมกัน
จ้า
จักจักหมื่นตัวนี้
อ้ายตัวนี้ก็สิประมาณห้าหมื่นกว่าพู้นแหล้วแต่ช่วงพู้นเนาะ
ตัวนี้ห้าหมื่น สองตัวแสนกว่าแล้วพี่น้อง
จ้า
ป้าสองตัวแสนกว่าตัวนี้ห้าหมื่นตัวนู้นหกหมื่นนะครับนี่นี่เด้องัวงัวห้าหมื่นวังห้าปีที่แล้วเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเบิ่งโค้งเบิ่งความงามนะครับมีสองแม่แล้วซื้อมามีอีกบ่
พู้นแม่หนึ่งแม่นั่นแม่จ่อยๆนั่นค่ะมันจ่อยตัวนั้นมันติดกระบูน
โอ้แม่จอยนี่ นี่งัวจักปีแล้วนี่
ซื้อมาพร้อมกันเนี่ยค่ะกับแม่นี่
พร้อมกันเลย
แต่กี้ก็ซื้อมาเพิ่นก็ท้องมานำนะจ้ะ
โอ้เพิ่น
เพิ่นท้องมา
ทองม่านมาม่านมาเนาะ
จ้าเพิ่นมานมา
เท่าไหร่นี่ตอนนี้
อิหยังเกาะค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้บ่
บอบอตอนตอนซื้อมา
ตอนพู้นก็หกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นคือกันล่ะจ้ะ
ห้าหกหมื่นคือกัน
จ้า
นะครับนี่ก็อีกแม่หนึ่งสามแม่แล้ว
จ้าซื้อมาสามแม่
โอ้ซื้อมาสามแม่
จ้า
วังห้าประมาณห้าปีแม่นบอกบ่ท่านพอหกปีมั้งเนาะ
แล้วก็มา จ้าแล้วก็มาออกลูก
ประมาณห้าปีพี่น้องนะครับนี่
จ้า
ห้าปีผ่านไปนะครับก็ออกลูกออกหลานมาเต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> งัวอยู่นี่นี่ให้ลูกปีละโตบ่
มันก็บ่ได้ให้ปีละโตดอกค่ะมัน
โอ้โอ้บ่ได้บ่ได้
ซอมเพิ่นสิสมได้อะนะ
บ่แล้วปกติมันกลับสัตว์ไว้อยู่บ่จักเดือนบ่บ่ไว้มันบ่
บ่จ้ะ จ้า
ปกติถ้างัวสมบูรณ์ให้ลูกปีละโตนี่
แม่นอยู่จ้ะถ้างัวสมบูรณ์ก็ได้ลูกปีละโต
เออออกลูกมาจักสองสามเดือนมันก็กลับสัตว์แล้วเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
โอ้แต่ก็ถือว่าได้หลายโตอยู่นะถือว่าเป็นฝูงอยู่นะนี่นะครับนี่หน้านี่มันหน้าหน้าแม่นบ่
จ้า
บ่ได้เอาลงหน้าบ่ได้เอาลงอ่าปล่อยปล่อยมันเล็มหญ้าแม่นบ่
บ่ได้ปล่อยจ้ะปล่อยปรับมาให้มันกินแบบนี้ล่ะ
หายาให้กินอย่างเดียวเลยซื้อมาสามแม่นี่ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
จ้า
ป๊าดพี่น้อง
บ่ได้ขายบ่เคยได้ขายจักเทื่อ
บ่ขายเป็นอย่างคือบ่ขาย
มันบ่มีราคาหั้นแหล้ว
เอ้าก็ตอนงัวแพงกันเด้
แต่ตอนงัวแพงก็ว่าเลี้ยงไว้ให้หลายหลายหั้นแหล้ว
ตอนงัวแพงไว้เลี้ยงให้มันได้หลายๆก่อน
จ้า
เออมันละมาลงก่อนมาตีก่อนที่ขายมาสิขายตอนนี้เด้เป็นยังไง
จ้า ขายตอนนี้ก็บ่มีราคาก็เลยบ่ได้ขาย
เอาจังสิ
ก็ได้เลี้ยงไว้นี่แหละ
เฮาเลี้ยงไว้หน้าบ้านจังซี่นะอันงัวหลายๆนี่แม่นบ่แม่นพ่อค้าอันนายฮ้อยมาเวียนซุมื้อบ่
จ้าเพิ่นก็มาถามอยู่เราบ่ได้
แม่นบ่
เว้านำเพิ่นบ่ได้ขาย
อืม เพิ่นก็มาเวียนแทบซุมื้อแต่ก็บ่ได้ขายแม่นบ่
จ้า
คือคือเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิลองยกตัวอย่างนี่นี่เพิ่นบ่ทันให้ราคาบ่นี่ตัวผู้น้อยนี่นี่ตัวนี้งวดเถิกตัวนี้เพิ่นบ่ทันให้ราคาบ่นี่
บ่ค่ะ
บ่
เพิ่นก็ถามซื้ออยู่
มี
หั้นบ่ได้เว้าราคา
อืมมีตัวใดที่เพิ่นให้ราคาแน่หรือบ่ทัน
บ่ทัน บ่ได้เว้าเลยจ้ะ
บ่ทันไว้บ่ทันเว้าเลยเพราะว่างัวบ่เป็นราคาตอนเฮาซื้อมาก็ซื้อมาซื้อมาแพงเนาะ
ค่ะบ่ได้เว้า จ้ะ
แล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงเพื่อหยังบัดนี้เลี้ยง
ถ้า
เลี้ยงอืม
เลี้ยงไว้ซื่อซื่อแหล้ว บ่ได้มีเวียกหยังก็เลี้ยงไว้
โอ้ก็เลี้ยงให้มันออกแม่แพร่ลูกไป
จ้า เลี้ยงไว้มันออกแม่แพร่ลูก
คันงัวบ่เป็นราคาก็สิบ่ขายแม่นบ่
บ่จ้ะ
รอจนมันขึ้นราคามันจังสิ <laughs> โอ้แต่มันก็จ่อยหน่อยจังหน่อยหน้าแรกมันจ่อยแนวนี้บ่เฮาปล่อยลง
ปล่อยลงนาจ้ะ หญ้าแล้ง
บ่มันมันจ่อยจังซี่บ่
มันก็บ่จ่อยแหล้ว มันก็ได้กินหญ้าเต็มที่
โอ้มันก็ได้กินดีกว่านี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้เฮา
นี่ก็มันก็หลายโตก็ขนมาให้มื้อละรถมันก็บ่พอกิน
โอ้เฮาไปหาเอามาแต่ไสระยะเฮาได้ปลูกเองบ่
ปลูกไว้อยู่จ้ะปลูกหญ้าไว้
โอ้ปลูกไว้อยู่เนาะ
จ้ะ
ขนมามือละรถจังซี่ก็ยังบ่พอกินอีกเด้พี่น้องนี่กินเฟืองนำอยู่บ่ล่ะ
จ้ะ กินอยู่จ้ะ กินเป็นอาหารว่างเพิ่นยามเย็น
โอ้ตอนแรกให้กินเฟืองหัวอาหารเด้
จ้า หัวอาหารบ่ได้กินค่ะ
หัวอาหารบ่ได้กินเลย
จ้ะ
ขี้มันเอาไปใส่บ่แต่ละปี
ใส่นาแหล้วจ้ะ
ใส่นี่ให้มันจักไร่
สิบหกไร่
สิบหกไร่
จ้ะ
ลดค่าปุ๋ยเคมีไปหลายบ่
หลายแล้ว
หลายแม่นบ่
จ้ะ
สิบหกไร่จังซี่เฮาใส่ปุ๋ยเคมีประมาณจักสอบแต่ละปีนะ
ซื้ออันนี้ นี่ก็ซื้อมาสิบห้าสอบแล้วนี่
ฮะ
สิบห้าสอบแล้วนี่
สิบห้ากระสอบสอบละจักบาทปุ๋ยน่ะ
สอบละ เดี๋ยวนี้นี่สอบละเก้าร้อยหกสิบ ปุ๋ยหมาก
ป๊า ดมันเปลืองมันเปลืองปุ๋ยปานนั้นเลยบ่เฮ็ดนา
ปุ๋ยหมากเก้าร้อยหกสิบ แต่กี้ปีกายนั่นสอบละพันเอ็ด ปีกาย
อู้ปีกายสอบละพันเอ็ด
จ้ะ แต่ว่าปีนี้ซื้อมาไว้ก่อนหั้นนะ
ซ้ำซ้ำใส่นี่ซ้ำใส่ไร่ละสอบบ่
จ้ะ
เฉพาะค่าปุ๋ยก็เบิดไปประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วเนาะเฮ็ดนาเนาะ
จ้ะ หมื่นกว่า หมื่นสาม หมื่นสี่
ได้ขายอยู่บ่เฮ็ดข้าวแต่ละปี
ขาย
ขายอ๋อขายข้าวได้ทุนบ่ถามแหน่เฮ็ดแต่ละปีนะสิบห้าสิบหกไร่
ก็บ่ได้แล้วค่ะ ได้ปีละเจ็ดแปดหมื่น
โอ้แต่ว่าก็พอได้เฟืองให้
จ้า พอได้อัดเฟืองให้งัว
ให้งัวเนาะอันนี้เฟืองเฮาเองแม่นบ่เฟืองนาเฮาเอง
จ้า จ้า
ใครอยู่ดอกเพิ่นมีรถไถไถนาเองพี่น้องขายข้าวก็บ่ได้ทุนเพิ่นว่าแต่ละปีนะครับอ่าก็พอดีเนี่ยแต่ได้เฟืองมาเลี้ยงงัวนะครับงัวก็ยังบ่เป็นราคาอีกบัดตานี้นะครับพอเป็นราคานายฮ้อยมาถามซุมื้อก็บ่ขายมาเว้านำฮอดนายฮ้อย บ่เขามาจอดรถนี่บ่เว้านำเลยว่ะ
ถ้าเว้านำมันเขาก็สิมาวนเวียนดุหั้น้นะ
โอ
ก็เลยบ่เว้านะ
คัน คันเว้านำนี่เขาสมมุติวนเวียนก็ตัดตัดปัญหาไปเลยว่า
จ้ะ
บ่ทันขาย
ว่าบ่ขาย
อืมก็เป็นกำลังใจเด้อ
จ้ะ
ก็ให้มันงัวให้มันกลับมาเป็นราคาถึงแม้ว่าสิบ่คือเก่าก็ให้มันดีกว่านี้เนาะ
จ้ะ
คันมารอบนี้ก็มันเป็นราคานี่สิขายอยู่บ่นี่ฮะหรือสิเลี้ยงต่อ
ก็สิขายอยู่ถ้ามันมีราคา
เอาทุนคืนเนาะ
จ้ะ
สามแม่ก็แสนกว่าล่ะแฟนมาว่าจังไดบ่บ่ได้ขายแฟนมาว่าจังได
ก็บ่ได้ว่าหยังได เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เออ
ก็เลี้ยงไปนำกันจั่งซี้ติ
เออ เออใครอยู่ดอกอืมถือกันอยู่ซั่นน่ะ <laughs> มักง่วนนำกันอยู่นะครับนี่นะครับนี่แหละพี่น้องนะครับปัญหาเรื่องของราคาวัวนะครับอ่ามันบ่เป็นราคานะครับบางคนซื้อมากก็ถือว่าซื้อมาช่วงแพงนะครับคือแม่ละ ห้าหมื่น หกหมื่น นี่ชาวบ้านนี่ก็ถือว่าแพงเลยเด้เนาะ
จ้า
อืมมาตอนนี้มันงัวมันลงราคาคันสิให้ขายแม่ละ เจ็ดแปดพัน แม่ละหมื่นอย่างซี่มันก็ขายบ่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องเลี้ยงต่อไข่แน่แต่ว่าเพิ่นถือกันนะครับเลี้ยงก็เลี้ยงนำกันนะครับแต่ว่าแฟนไปเห็นงานเนาะ
จ้า
กลางเว้นเจ้าของก็เลยดูทั้งลูกดูทั้งงัวนำ
จ้า
<laughs> ดูงัวก็บ่ได้ยากดอกเนาะมันก็
เขา เขาไปตัดหญ้ามาให้ก็ท่าเอาแต่หญ้าให้วัวกิน แล้วก็ไล่ แล้วก็ตอนถึงเวลาก็ไล่เข้าคอก
โอ้ตอนแรกอะไรเขาคอกเอาเฟืองให้กิน
จ้า จ้า
แค่นั้นเนาะนี่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตง่ายๆนะครับหน้าหน้ามันก็อาจสิอยู่แบบจำกัดบริเวณแน่นะครับแต่ว่าแล้วหน้าแล้วเข้านี่ก็คือปล่อยลุยเลย
จ้า
เล่มหากินเองตามธรรมชาติเนาะ
จ้า
ลดต้นทุนเรื่องค่าอาหารไปได้หลายเติบนะครับเอานะครับในเมื่อมันบ่เป็นราคาเฮาก็เลี้ยงต่อสันตละเนาะ
จ้า
ลูกเฮาก็ยังเลี้ยงเนาะงัวเฮาก็สิเลี้ยงไปนำกัน <laughs> ขอบคุณน้องนิดเด้อนะครับที่มาเว้ามาคุยนำนะครับพี่น้องมันบ่เป็นราคาเฮ็ดจังใดได้นะครับสู้ต่อไปทาเคชิ
ค่ะ
<laughs> พอกันขึ้นใหม่นะครับพี่น้องนะครับมีความสุขหลายๆนะครับสวัสดีครับ